สวัสดีครับ
We must explore oneself.
ผมกูเอิร์ธเอ็กดีวันนี้เรามาอยู่ใน game Tomb Raider เออผมขอเกริ่นอะไรก่อน
Ordinary is in what we
เล่นแล้วกัน ผมเป็นคนที่แปลซับอังกฤษไม่เก่งนะครับ
not.
เพราะ
I'd finally
เวลาสอบสอบอังกฤษเขาให้ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
mark.
ใช้เวลาสอบแค่สิบนาที
Find
เขาก็รู้ว่าผลมันเป็นไง อย่าไปพูดถึงมันเลย พูดแล้วเศร้าสอบทุกครั้งแม่งกระตกทุกครั้ง
Found me.
ผมจะแปลเท่าที่ผมแปลได้แล้วกัน ถ้าเกิดแปลผิดพลาดตรงไหนผมขอโทษด้วยครับ ดูเนื้อเรื่องอะไร อุ้ยเรือล่ม ไม่นะ
In our darkest moments, when life
ช่วยด้วย
is before us, we find something.
มีคนมาช่วยเราไหม ไม่
Going.
โอ้มีเว้ย
Something that pushes us.
โดด ลอล่าโดด โดด จับ หืม วูขาวมากครับ ขาวจริงๆโอ้ลอล่าจมน้ำ <coughs> ลอล่าโผล่ที่เกาะไหนเนี่ย ว่าน่าจะเป็นปอดบวมนะ แช่น้ำนาน ฮัลโหล
We got
เร็ว
This would happen.
ลอล่าจอน่ะฉันอยู่นี่ เรียกไม่ได้ยินเหรอวะเนี่ย เอ้า เอ้า โดนต่อย อ้าว โดนจับมาที่ไหนครับเนี่ย อะไรอ่ะ น้ำ น้ำหยด น้ำหยด โอ้ เอ้า เรา เราโดนจับมาทำก๋วยเตี๋ยวหลอดเหรอวะ โอ้ย โดนแขวนเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแล้วครับ มึงมัดกูทำไมเนี่ย แล้วเราต้องทำยังไง อ๋อ ช่วยด้วย จอน่า อะไรอ่ะ ช่วยด้วย กูโดนมัดเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ตอนนี้เก็ตดาว โอ้ก๋วยเตี๋ยวหลอดสุกแล้วจ้า ฉันไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ แต่มันเป็นทางเดียวนะ รู้สึกว่าเป็นทางเดียวที่จะรอด อย่าบอกนะ กูจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอด ย่างเหรอ อีกทีนึงติดละ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยมี ยา เอาไปหนึ่งแผล ไม่โอ้ย กูต้องดึงเหรอกูเจ็บ เอาละเฮ้ย โอ้ย เจ็บไหมลูก อ๋อน่าสงสาร โอ้ไม่ไม่ ช่วยเขาได้ไหมน่ะ ไม่ดี ตายแล้วใช่ไหม ชิบหายละ กูไม่อยากเป็นแบบนี้ กูไม่อยากเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย อ๋อคบเพลิง กด อี เพื่อใช้คบเพลิงอ๋อโอเค นี่เป็นทางผ่านครับต้องไปทางนี้ถูกแล้ว ไป ไปต่อ เสียงอะไรอะ เราต้องรอดได้นี่ไปเหรอโอ้แล้วไม่เจ็บเหรอ กด คิว เปิดเน็ตสั่งสาระโอเค เปิดเน็ต เย็ดโดโคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ย มันจะระเบิด หนูกลัวค่ะ ไปลูก ถึงแวววิ่งแล้ว วิ่งเข้าไป รอดไป เฮ้ย อย่ามาจับกู กลับมา กลับมา ฉันต้อง โอ้เชิดทางปิดแล้ว กลับมา กลับมา มานี่ โอ้ยเราแช่น้ำไม่เจ็บหมอ ไปครับ เราต้องไปแล้ว อันนี้เราต้องทำไงเนี่ย
Need to find a way out.
เปิดเนตรสังสาระ เบิกเนตร อ๋อเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม แต่ตอนนี้มันมีน้ำ
Fire.
ไฟดับแน่นอน อ๋อ รู้แล้วครับเอาไฟนี่ไปจุดไอ้สองอันนี้
What kind of contraption is this?
จุดเสร็จแล้วไอ้นี่จะหล่นลงมา บังทาง แล้วก็เราก็จุดไฟที่กล่อง แล้วมันนี่มัน สุดยอดจริงๆแล้วก็ไหลกล่องไป แล้วยังไงต่อเบิกเนตร อ๋อ แล้วก็โดดขึ้น ตรงกลางนี่ครับ ให้มันไหล เข้าไปใน สี่เหลี่ยม สวย แล้วก็โดดลงปุ๊บ ขึ้นไปข้างบน แล้วก็กดตัว F อ๋อ ไหลไปแล้วครับ นี่ทางออกของเรา เปิดแล้ว เห็นทางออกแล้ว
Gotta get out of here.
ไปก่อนที่มันจะถล่ม เร็ว ไอ้ เอาทางปิดเหลือทางนึง โอ้ ไหลไหล ไปเหอะรีบไปเหอะ ขบวนนั้นทางออก กระโดด ต่อลากกระโดด เอ๊บ เฮ้ยมึงยังตามกูมาอีกเหรอไป เอาตายเลย ไปเรารอดเราต้องรอดเราต้องรอด กระโดด อืม ไม่ไม่ จับได้แล้วไปไปขึ้นไป เฮ้ยลบ ไปปีนขึ้นไปเร็ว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  โอ้ยหิ ลบ เราละครับ โอ้พักก่อน กูยังเหนื่อยแทนเลย สภาพไม่เย็นเลย โอ้เลอะเต็มตัวเลย เจ็บไหมเนี่ย เป็นกูนะตายตั้งแต่กูเป็นไอ้นี่แล้วแหละ ก๋วยเตี๋ยวหลอดอ่ะ ไปออฟ ไปครับ เรายังรอด Tomb Raider เราก็ต้องดิ้นรนต่อไปถ้าเรายังรอดอ้อย สงสารยังเจ็บไหมเนี่ย โอ้พักก่อน โอ้เรามีความสามารถพิเศษนะครับตัวลอล่า
The lifeboat!
เบิร์ดเน่วงแหวน
Where are they? They must have gone inland.
ต้องมีอะไรให้ทำก่อนไปถึงเรือแน่เลย ไปโอ้ มาถึงก็เอาเลยเหรอ
Okay, take it slow.
ไปค่อยๆไป อย่านะอย่านะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามากันในแมวแมว เฮ้ย เกือบไปแล้ว โอ้พระเจ้า ไป เราต้องรอดเราต้องรอด
Okay.
โอเค กระโดด
Huh?
ฮะ
Okay.
โอเคอย่าอย่าบอกนะให้กูปีนข้ามไปฝั่งนู้นน่ะอะไรครับเนี่ยกูกูเจ็บอยู่นะ
I can do this.
ฉันทำได้นี่แฮะใช่เธอต้องทำได้แหละไม่งั้นเธอจะข้ามไปยังไง เอ๊บโดดอืมเอ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วพี่ก็ไป
Come on. Come on.
กด spacebar กับ move ทิศทางเอ้ยไหลไหลไหลแล้วไม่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 อืมลอล่ากูเกือบตายแล้วโอ้เจ็บมากเจ็บทำไมครับอ๋อกด spacebar เพื่อโดดสองทีโอเคอืม
Sam's pack.
กระเป๋าของแซมอุ้ย
Sam!
แซม
They must have come this way.
ดูซิมีอะไรอยู่ในนี้มีอะไรมีวิดีโออัดเอวีกับไม้ขีดไฟแล้วก็
Sam?
วิทยุ
Roth?
แซม
Can anyone hear me? I've got to find them.
ได้ยินฉันไหมหรอ
Okay.
โอเคโดดเออจับดีเอารู้ว่าโอ้โหกี้ไม่รู้ขนุนเลยเจ็บไหมเนี่ยอีกาเหรอเดี๋ยวมีกองไฟอยู่ตรงนี้แสดงว่ามีคนมาตั้งแคมป์มาน่าจะเป็นพวกนั้นแหละไม่ค่อยหนาวอืมอืมอืม
Is anyone listening?
วิทยุข่าวจัง
Please respond.
อ๋อ เอา อ๋อ ไม้ขีดไฟอันสุดท้าย ติดเถอะ อ๋อ อืม รอดละครับ เธอไม่ติดนี่มันจะเป็นยังไงวะเนี่ย โอ้ ดูวิดีโอเหรอ
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
อะไรอ่ะ
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie,
แซมฉันกำลังเครียด
no.
อะไร อ่ะ
I'm just trying to lighten the mood here. Everyone's so on edge.
คุณเครียดกับเรื่องอะไร หรอ
What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure.
มีบางอย่างกำลังมาหาฉัน
I just don't know if the others
ผู้ชายเหรอ ผู้ชายกำลังมาหาฉัน
they should.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better.
ที่เหลือฟังไม่รู้เรื่อง แล้ว
You, Roth trusts you. You got this.
You got this.
Let's take a break, okay?
Okay.
โอเค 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 อะไรก็ไม่รู้
Thanks.
ไอ้แซมขอบคุณ
She's not always this serious, you know?
ลาลาอ๋อ ลาลาพาเพื่อนมา มาแล้ววะเนี่ย
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east.
เราน่าน่าจะพาเพื่อน มา
Well, whoever wrote those
แล้วเพื่อน
never found Yamatai.
เพื่อนจะตายเหรอ
To Roth about this.
ตายปะ
There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
แต่ไม่เห็นมีศพใครเลยนะ ตายเหรอ
To bet my reputation on your hunch. I'm the
โอ้ เราน่าจะรู้สึกผิดนะที่พาเพื่อนมาตาย แต่ไม่เป็นไรครับ มีผมอยู่เคียงข้างอยู่แล้ว ขอตัดจบ part ที่หนึ่งไว้เท่านี้แล้วกัน